ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe หากคุณชอบวิดีโอของเรา โปรดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย
คุณกำลังมองหาสุนัขเฝ้ายามที่ดีที่สุดอยู่ใช่ไหม แต่ไม่ใช่แค่เฝ้ายามได้เท่านั้น ต้องเป็นสุนัขที่สุขุม มีอารมณ์ขัน และมีแอตติจูดสักนิดนึง เราขอเสนอสุนัขพันธุ์โดโกอาร์เจนติโน ลองนึกภาพสุนัขล่าสัตว์ใหญ่ๆที่สามารถล่าหมูป่าได้ แต่มันชอบนั่งยองๆบนโซฟามากกว่า ปัจจุบันนี้สุนัขร่างใหญ่พันธุ์นี้ได้กลายร่างเป็นบอดี้การ์ดขนดกที่สามารถเลียหน้าของคุณ และปกป้องผู้บุกรุกได้ไปพร้อมๆกัน ราคาของเขานั้นคุณต้องมีเงินในบัญชีอย่างน้อย 5,000 ดอลลาร์ ใช่ นี่ไม่ใช่แค่สุนัข แต่มันเป็นการลงทุนต่างหากล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์ ถ้าโดโกอาร์เจนติโนดูแพงเกินไปสำหรับคุณ เราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสุนัขเลี้ยงแกะคอเคเชียน สุนัขตัวใหญ่และน่ากลัว เขาสามารถไล่หมีได้ แต่จริงๆแล้วเขาคือตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ที่มีหัวใจอ่อนโยนกับเจ้าของ เขาคืออีกหนึ่งผู้สมัครที่เหมาะสำหรับผู้ต้องการสุนัขที่ดูเหมือนสิงโตแต่ทำตัวเหมือนแมว ปัญหาเดียวคือนิสัยที่รักความเป็นอิสระและเป็นตัวของตัวเองสูง นี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ของคุณ ระหว่างนักล่าหมูป่าที่แปลงร่างเป็นพี่เลี้ยงขนปุย หรือหมีที่ปลอมตัวเป็นสุนัข ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยไปกับสุนัขเฝ้ายามตัวอื่นๆที่ผู้คนต้องการตัวมากที่สุดในโลกกัน เรามาต่อกันด้วยสุนัขพันธุ์ยูโทนาแกน สุนัขพันธุ์นี้เหมือนกับตัวละครในเทพนิยาย ลองจินตนาการถึงสุนัขที่ดูสง่าผ่าเผยเหมือนหมาป่า แต่มีทัศนคติของสุนัขตัวใหญ่ที่น่ารักและฉลาด ในความเป็นจริงแล้ว สุนัขพันธุ์นี้เป็นผู้ชนะเลิศแห่งความอ่อนโยน เจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ยังเป็นตัวตลกของครอบครัวได้อย่างดี เขาเป็นสุนัขที่เล่นซ่อนหาได้ดีกับตัวอื่นๆ แอบย่องไปขโมยถุงเท้าหรือแม้แต่นั่งคุกเข่าบนโซฟาโดยลืมเรื่องขนาดไปเลย อย่าคาดหวังว่าเขาจะเป็นผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขาม เพราะยูโทนาแกนอาจเป็นประเภทที่น่ารักกับผู้บุกรุกซะมากกว่า แต่อย่าประมาทกับสติปัญญาของเขาจนเกินไป สุนัขซุ่มซ่ามตัวใหญ่เก่งในการเรียนรู้อย่างน่าประหลาดใจ เขาสามารถเรียนรู้ที่จะเปิดประตูนำหนังสือพิมพ์กลับมา และยังมีส่วนร่วมในการแข่งขันการเชื่อฟัง แต่ระวังความกระตือรือร้นนี้ บางครั้งอาจทำให้เขาใจร้อนเกินไปหน่อย ลองนึกภาพสุนัขที่พยายามหยิบหนังสือพิมพ์แต่กลับทำให้เกิดความวุ่นวายในห้องนั่งเล่นแทนสิ โดยพื้นฐานแล้ว ยูโทนาแกนเป็นสุนัขในอุดมคติ เขาอาจจะไม่เฝ้ายามบ้านของคุณเหมือนสุนัขเฝ้ายามแบบดั้งเดิม แต่เขาจะเติมเต็มบ้านของคุณด้วยเสียงหัวเราะแห่งความสุขและความรัก มันจะเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และช่วงเวลาที่น่าจดจำ ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าในโลกของทั้งสุนัขและเจ้าของ เขาหล่อ มีเสน่ห์และเย้ายวนใจไปด้วยความโหดเหี้ยมของเขา สุนัขพันธุ์อาร์โลมาสติฟ เป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดีมาก แต่คุณจะต้องคำนึงถึงเกณฑ์บางประการด้วย เนื่องจากเขาเป็นสุนัขที่อันตรายที่สุดของสายพันธุ์นี้ เขาแข็งแกร่งที่สุด เป็นสุนัขพันธุ์หนึ่งของอินเดียและปากีสถาน โดยทั่วไปสุนัขเหล่านี้มีความสงบอ่อนโยน และเป็นอิสระ แต่เมื่อถูกยั่วยุ พวกเขาก็สามารถแสดงความกล้าหาญหรือความน่ากลัวได้ พวกเขามีพลังที่โดดเด่นมาก และไม่กลัวที่จะโจมตีเป้าหมายใดก็ตาม เขาเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นและสมาชิกในครอบครัวในบ้าน แต่กับคนแปลกหน้าพวกเขายังขี้สงสัยและเก็บตัว พวกเขาเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ อารมณ์ดี กล้าหาญฉลาด แต่ในทางกลับกันพวกเขาต้องการให้เจ้าของของเขามีประสบการณ์ และเป็นผู้ฝึกสอนที่ดี เนื่องจากพวกเขานั้นฝึกยากเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆ ยังมีความก้าวร้าวและบางครั้งก็ดื้อรั้นเล็กน้อย ดังนั้นหากคุณต้องการแบ่งปันชีวิตประจำวันกับคุณ คุณต้องเตรียมตัวและเตรียมเงินให้ดี นโปเลียนมาสติฟไม่เหมือนกับสุนัขอารักขาตัวอื่นๆ เขามีสิ่งพิเศษเล็กๆน้อยๆ สุนัขตัวใหญ่ตัวนี้ที่มีรูปร่างและคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม มาจากสายพันธุ์ที่เก่าแก่มากที่สืบเชื้อสายโมลอส เป็นสุนัขสงครามที่มีลักษณะจมูกกว้างสั้น และมีเหนียงใช้ในการต่อสู้กับสัตว์อื่นๆ แม้กระทั่งสัตว์ที่ดุร้ายอย่างสิงโต และเสือ ตลอดจนมนุษย์ในช่วงสงคราม พันธุกรรมไม่เคยหยุดสร้างความประทับใจ เราพบสุนัขเนเปิลหลายตัว ลักษณะของบรรพบุรุษที่เป็นสุนัขอารักขาที่ยอดเยี่ยมนี้ สามารถปกป้องตัวเองได้ เขาเป็นเพื่อนที่มั่นคงและซื่อสัตย์ แม้ว่าเขาจะดูน่ากลัว แต่เขาก็ค่อนข้างนิสัยดีและไม่ก้าวร้าวในตอนปกติ นอกจากนี้ พวกมันยังสงบมาก อย่างไรก็ตาม พวกเขามีเชื้อสายแห่งการปกป้อง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้าสังคมให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สุนัขพันธุ์เนเปิลโดยทั่วไปจะนิสัยดี อ่อนโยน ขี้อ้อน และปกป้องเด็กๆที่พวกเขารัก การถูกรายล้อมไปด้วยครอบครัวของพวกเขา ซึ่งหมายถึงคุณและทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา สายพันธุ์นี้อาจไม่ค่อยมีใครรู้จัก สุนัขพันธุ์เคนคอร์โซอันสง่างาม ซึ่งมีชื่อภาษาละตินแปลว่าสุนัขเฝ้าบ้าน เขาเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์และน่ารักอย่างมาก เขาถูกเลี้ยงดูมาในอิตาลีเพื่อการต่อสู้ ล่าหมูป่าและปกป้องสัตว์ป่า ความรู้สึกในการปกป้องจึงเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงระมัดระวังและเอาใจใส่ต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งทำให้มีความสามารถอย่างมากในการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัย สัญชาตญาณในการปกป้องของสุนัขเหล่านี้น่าประทับใจ ซึ่งทำให้พวกเขามีรูปลักษณ์ที่สง่างาม เคนคอโซยังมีชื่อเสียงในด้านการรักษาอาณาเขต ดังนั้นพวกเขาจึงจริงจังกับหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์บ้าน หรือสิ่งที่พวกเขาปกป้องด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญ พวกเขาฉลาดและด้วยเหตุนี้จึงเรียนรู้ได้ง่าย พวกเขาตอบสนองและฝึกได้ง่าย ซึ่งทำให้คุณมีความสุข บัวโบถูกสร้างขึ้นในเกษตรกรชาวเยอรมันในแอฟริกาใต้ โดยการข้ามสุนัขหลายสายพันธุ์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสุนัขเฝ้าฝูง เขาสามารถทำให้สิงโตกลัว เราจะบอกคุณถึงความก้าวร้าวและความกล้าหาญของเขา บัวโบเป็นสุนัขที่รับการฝึกฝนอย่างง่ายดาย โดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องมอบความรักและความเคารพให้กับเขา เขารักชีวิตครอบครัวและเหนือสิ่งอื่นใด เขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเด็กๆ การปกป้องของเขานั้น เขาจะไม่ยอมให้มีผู้บุกรุก หรือผู้ที่ไม่รับเชิญเข้าไปใกล้ และจะแสดงออกอย่างกล้าหาญ แต่ถ้าเห็นเจ้านายสงบ ก็จะเข้าใจว่าไม่มีอันตรายใดๆ แต่บางครั้งก็สามารถแสดงความอดทนได้เพียงเล็กน้อย ถ้าหากเขารู้สึกว่าถูกครอบงำ เขาชอบเล่นกับสุนัขสายพันธุ์อื่น เขามีความฉลาดทางอารมณ์ และยังเป็นสุนัขที่สงบ เขาแข็งแรงมากและมีสุขภาพที่ดี จึงไม่เป็นภาระสำหรับคุณ คุณจะสนุกไปกับการให้ความรู้เขา และเขาเรียนรู้ได้เร็ว อีกทั้งเขาเป็นเพื่อนในอุดมคติที่สนุกสนาน ชื่อของเขาให้ความรู้สึกเสมอว่าเป็นสุนัขที่ไม่มีตัวตน ในขณะที่ความจริงแล้ว เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่น่าเกรงขาม และเป็นหนึ่งในสุนัขเฝ้ายามที่ดีที่สุด ถ้าคุณกำลังมองหาสุนัขที่จะรักและปกป้องครอบครัวของคุณ และทรัพย์สินของคุณ พวกมันคือสิ่งที่คุณต้องการ สายพันธุ์นี้ฝึกง่ายมาก เนื่องจากพวกเขามีสติปัญญาที่สูง เยอรมันเชพเพิร์ดจึงเชื่องมาก และเขาชอบทำให้เจ้านายของเขาพอใจ เขามีส่วนร่วมในชีวิตครอบครัวมากจนเราแทบจะนับได้ว่าเป็นเด็กคนหนึ่ง นอกจากนี้ยังปกป้องได้ดีเยี่ยม อีกทั้งปกป้องเด็กหรือคนตาบอดได้ เพราะเขามีความฉลาดในการสังเกตความอ่อนไหวของบุคคลนั้น นอกจากนี้ยังเป็นสุนัขผู้พิทักษ์ที่คอยช่วยเหลือเป็นอย่างดี สุนัขพันธุ์นี้ชอบน้ำมาก ดังนั้นมันจึงสามารถว่ายน้ำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยใต้น้ำระดับความลึกใด หรือคุณชอบที่จะหลบหนีไปในธรรมชาติ มันก็จะเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ สุนัขพันธุ์คูวาสเป็นสุนัขที่ซับซ้อนเกินกว่าชื่อของเขาเอง เป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่กษัตริย์และขุนนางฮังการีปรารถนาในช่วงยุคกลาง มีต้นกำเนิดในเอเชียกลางจากฮังการีถึงตุรกี อินเดีย ถึงทิเบต และจีน ในปัจจุบันคูวาสมีขนาดประมาณ 66-76 เซนติเมตร และหนักประมาณ 32-52 กิโลกรัม อย่างที่คุณเห็น มันเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่มีโครงสร้างแข็งแรง มีขนสีงาช้างหยักเล็กน้อยที่ประณีต และหัวมีรูปร่างดี คูวาสเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่เป็นเลิศ เขาเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ แม้ว่าเขาจะมีจำนวนไม่มากก็ตาม ในทางกลับกันกับเด็กๆเขาปกป้องเป็นพิเศษ เป็นนักวิ่งที่รวดเร็วและสง่างาม ในกรณีฉุกเฉิน เขาจะตามความคิดของตนเองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากเจ้านาย เป็นสุนัขที่ฉลาดมาก และเป็นผู้สังเกตการณ์ที่กล้าหาญ แต่สุนัขตัวนี้ก็ดุร้ายพอที่จะเผชิญหน้ากับหมาป่า หมีและสัตว์นักล่าตัวอื่นๆ เพื่อปกป้องตัวเขาและฝูง บทบาทของเขาในฐานะสุนัขเฝ้าบ้านนั้น เขาช่วยปกป้องขัดขวางได้ อีกทั้งยังใจดีกับคนที่รักและสุนัขตัวอื่นๆ คุณรู้ไหมว่าถ้าวันหนึ่งคุณพบกับแกดิกาต้า คุณจะมีโอกาสตายได้มากเท่ากับการขับรถด้วยความเร็ว 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนทางหลวงที่มีน้ำมันเต็มถนน หากวันหนึ่งคุณเจอสุนัขแกดิกาต้า อย่าทำอะไรผิดและปล่อยให้เขาเดินต่อไป แกดิกาต้าเป็นหนึ่งในสุนัขอารักขาที่พบมากที่สุด สุนัขพันธุ์ดุร้าย และภารกิจเดียวในชีวิตของเขาคือการบดทุกสิ่งที่เป็นภัยคุกคาม สายพันธุ์นี้ถูกเรียกว่าสุนัขพันธุ์ฮิมาลัยเชพเพิร์ด หรือสุนัขพันธุ์เสือดำอินเดีย มีชื่อเรียกที่ซับซ้อน และเป็นสุนัขนักฆ่าที่ดุร้ายและน่าเกรงขาม จนเราเรียกว่าสิงโตหิมาลัย เนื่องจากรูปร่างอันใหญ่โตของเขา สุนัขกล้าหาญตัวนี้ เชื้อชาติไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจิตวิญญาณที่อ่อนไหว เขาข่มขู่มากจนทำให้สัตวแพทย์ของทิเบตหวาดกลัว ถึงเวลาตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะเลือกสุนัขตัวไหน เรารอคุณตัดสินใจอยู่นะ โปรดบอกเราในคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับสุนัขเฝ้ายามที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีวิดีโอที่พูดถึงสุนัขที่อันตรายที่สุดในโลกที่เราขอเชิญชวนให้คุณไปดู